แล้วโอ้ยโดนแล้วครับ
ไม่อยากให้ไม่อยากบอกให้ซ้ำ เรื่องของเขา
ถ่ายมาดีเลยพี่อ้วน
จริงเลยเหรอ
เออ
กินคนเดียวกินคนเดียว กินไม่แบ่งชาวบ้านเลย
ไม่เอา
กินไม่เกรงใจชาวบ้านเลยพูดง่ายๆอ่ะ
ไอ้เงินมาตกปลา
เอาโดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันครับ
โอ้มันหมอ
สองคันติดเลย อ่ะอ่ะเอาย้ำใหญ่ย้ำใหญ่เลยเอา เดี๋ยวกลับมาดูคันนี้ก่อนครับขึ้นหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยตัวสวยเลย เรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปดูตัวนั้นต่อครับ
ริมนี้เลยแต่ริมนี้เลย
ปีดปีดปีด สายหวาน นี่โปรสายคลองครับ <laughs>
ถือไม่เป็นนะครับสิ้นชีพสิกว่า ต้องสิ้นชีพ
มาไปหมอตกฟันหน่อย
กระทะไหม้แล้วกระทะไหม้แล้ว
เอาโว้ย
ปลดปลา
เอา
จะปลดปลาเดี๋ยวได้กันตามไหม
ไม่ ไง
มาหรือยังเห็นตัวหรือยัง
จะเหยื่อจะเหยื่อปลาใครไปเหยื่อคนมันก็ได้เลย
โอ้ยังไม่ขึ้นเลยครับ
ตักหน่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
กินมินด้วยกินมินด้วย โอ้
เรียบร้อย เป็นไงพี่ลิน
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเลย
ครับ
แก้ว
โอ้มันได้แล้วตอนนี้ได้หมดสดชื่นเลย